กำลังกายค่ะเดินออกกำลังกาย
เอาน้ำมาด้วยไหมเดี๋ยว
ไม่ได้เอามา ไม่ต้องกินหรอก ไปหากินนั่นน่ะข้างบนน่ะ น้ำเขาน่ะ จะได้เป็นเทวดา บาสมันคือแอนลงแอนลงเนี้ยมันขึ้นไหวไหมเนี่ย ฮะ อ้าย แต่ถนนดีแล้วเนาะ
โอ้มีรถให้ขึ้นลง
อืม บาสขาลงมันลงง่ายได้แต่ขาขึ้น <laughs> มันก็จะถอยหลังแต่ว่า <laughs> มันเดินนี่มันก็จะถอยหลังว่ะ <laughs> โอ้ย หนาว มีเห็ดด้วยนั่นน่ะเห็นเห็ดบ้าน่ะ เออ ไม่เห็นเห็ดกันนั่นนั่น มันเห็ดอยู่ข้างไหนน่ะ อุทยานภูชีฟ้า มันเห็ดอะไรน่ะ
เห็นไหม
นั่นน่ะตามต้นไม้เนี่ย ต้นไม้เน่าๆเนี่ย โอ้ ฮะ
โลเลยเฉพาะไปใช่ไหม ไปกลับโลหรือว่าไปเดียว
ไปอย่างเดียวครับ
ฮะ
ไปอีกโลนึงครับ
โอ้ โอ้ยรถมาบ่เนี่ยมาจะขึ้นรถเด้อ
เออ
โอ้ย ใจสั่นนะเนี่ย เดินขึ้นแค่นี้ก็ใจสั่นแล้ว
ไปก่อนพ่อมามันเดินอย่างนี้ไงเดินในป่าอย่างนี้ไง
เหรอ ป่า
ตอนที่อ้อยมาเนี่ยไม่ได้จอดที่นี่
เหรอ
จะไปจอดข้างบน
เขาให้จอดนู่น
ตอนนี้หารายได้ของเขา ที่รถโดยสารขึ้นเหมือนโดยวาวอ่ะ
อืม อืม ไอ เออมีแดดโอ้ลมเหม็นบนหนาวแล้วแต่บ่ใส่เสื้อหนาวนะ หนาวมาก เบิ่งคนข้างหลังได้เด้อเฮ้ย เดี๋ยวจะกิ้งกุลุยกุลุยไป <laughs> วิ่งตามมันบ่ทันแน่
คนหนุ่มเดินคิ้วๆนะ
เออ <laughs> เดินไวซะด้วย
ครับ
ไปเที่ยวเที่ยวไปเรื่อยๆจัดไปเน็ตเขาดีดี
ที่ท่องเที่ยวมันเป็นที่หาแดกได้หมด
แม่น แต่ก่อน มันเดียว เที่ยงสี่สิบ
เออตรงนี้คือหน่อย
เที่ยงสี่สิบ
ฮะ
เที่ยงสี่สิบ
โอ้เตียง ค่อยๆไป
เราจับเวลาดูว่ามันไปกี่ชั่วโมง
อืมอุ้ยไม่ต้องไปจับมันหรอกไปเรื่อยๆ สบายสบาย
ไม่ใช่เราอยากรู้ไหม
นี่ไงนี่ไงกำลังถ่ายอยู่นี่ไง ได้แค่สามนาทีเองเนี่ยยังไม่ถึง
ใครไม่มีแรงก็การนะเด้อ
เออ
อ้อยอ่ะ
โอ้ยจะบอกว่าอย่างนี้เนี่ยลงบันไดเยอะเมื่อวานเนี่ย ตัดแรงเราซะนี่
เอามีดมาด้วยนะ
มันเลยตักกันนั่น
ครับผม
มารู้ตักมาค่ะ
เขาไป เขาไปตัด ที่สงวนเขาไม่เอา
แรงดีเลย
นะ
มาดีต้ามันเหนื่อย
ออกกำลังกาย
หัวใจก็มีอย่างกับตังกับมันนะของบ้านนอกนั่นเนาะ อย่างติ้วติ้วไปพูดละ
เมื่อวานนี่ลงบันไดหลายขาเลยเสียว ถ้าขาลงแล้วมันมีปัญหาน้อยขึ้นเนี่ยมันมัน
อ๋ออ้อยลงมาได้
ขาขึ้นเนี่ยมันมันย่อไง
ลงเจ็บหัวเข่า
ย่อ มันยัง
เลยไปนั่นนี่
หน่อย ที่มันมันเป็นผาเนี่ยเหรอโอ้ที่เขาถ่ายรูปนั่นมั้ง
เออ อืม
เขานึกว่าจังหวัดเลยบ่แม่นนี่หว่าเชียงรายนี่ มันอย่างไรน้องอ้อย มันเคยเป็นจังเสีย มันก็ <laughs> คืออ้อยอ้อยกันจังวะ นึก เขาจะไปคิดเนาะ ไปเรื่อยๆ
คุณตา
มันตัดขาเขาเมื่อวานเนี่ยเขาวิ่งสะซักผ้า <laughs> ไม่ มันอยากมากกันหลาย <laughs> มันอยากมากกันหลาย ไอ้มันเข็ดพวกเนี้ย มันจะมันมันมันจะมาอ่อนกูอีกแล้วมึงว่าทำไม
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็มึงเขาอย่ามาอย่ามา จะสอนให้วะ
อยาก เอออยากมา เข็ดว่ามึงเข็ดว่า แม่อยากไป
นู่นนี่กว่าอ้อยหนีล่ามากามแข็งขึ้นมืดละ
บ่แมน บ่แมน มันจะถอยหลัง
สำนึกคนเดียวเนอะวะ เมื่อไหร่ก็อย่ามาอย่ามากูมาส่งแล้วแล้วแต่มึงก็มึงนะวะ
ทำตาแข็งแห้งเลย
อ่า
กลางคืนสลบขับรถเมื่อยกันนั่นน่ะ
อ๋อ ใช่
ตัดเด้ตัดคอยดึงนะ ตัดแห้งเนี่ยพ่อเนี่ย แหมมึงอยากมากันหลายมึงอ่ะพวกมึงอ่ะ เอาตานั้นหายไปไหนเนาะ
ไปแล้วเขาอ่ะ
มันเหนียวละมั้ง
โอ้ เร็วจัง
มันเป็นเหนียวละมั้ง ปวดจงปวดจีปวดปวดเลยนี่เนี่ย รถสีขาวๆไปส่งแป๊บนึงไม่ได้ป่ะเนี่ย
ฉี่ห้องน้ำอยู่ข้างบน
ขาลงอ่ะมันง่ายนะ
ขาเราเจ็บหัวเข่า
ขาขึ้นดีๆมัน
ขาขึ้นมันเหนื่อยแต่
มันย่อ โอ้ยไม่ใจสั่น
ช่วยด้วย
<laughs> ดีมันว่ามีแดดเนาะ
ฮะ
ไม่ไหนนะ
โอ้ยเย็นเนาะ
อืมหนาวว่าอยู่ โอ้ก็ทำบ้าน ที่พักมั้ง ได้ครึ่งกิโลแล้ว
คุณยายเขากินกับหมาก
ไหน มันคืออย่าง
หรืออมกับหมาก
มันมันกัดปากเหรอ
ไม่ อมกับหมากที่แดงๆ
เออ เวลาบะพูเหรอ
เหมือนกับมาพูดอะ มันใจ
มันใบพู ใบพูกัดมากัดปาก ว่าแต่มันเป็นเนื้อๆคืออยู่โอ้โหหนาวเห็นไหม เย็นเจ็บเลย ว่าแต่ปกรณ์มันจะถอยหลัง เดินแล้วเหมือนกันมันจะถอยหลังไงไม่รู้ แปดนาทีเองเนี่ยเดินขึ้นมาเนี่ย
เนี่ยอ้อยมาซื้อเสื้อตรงเนี้ย
เหรอ
ตรงนี้
เขาปรับปรุงมั้ง
มีหรือเปล่า
เขาปรับปรุง
เขาว่าที่มีด่านนี้เมื่อก่อน
ลานจอดรถนี่
ตาฟังขึ้นไปเจอเลยภาคขั้นก็นะ เนี่ยเรามาจอดตรงนี้
อืมก็ไว้ขึ้นอ่ะ
อ๋อตอนนี้ไม่มีที่ขายของเมื่อก่อนนี้
เขาปรับปรุง
ขายของ
นี่เขาปรับปรุงไหม คนนั้นมองใหญ่เลย
ตอนนี้เขาไม่ขายของที่นี้แล้วเหรอคุณป้า เขาขายของตัวนี้ไปไหนหมด
ว่ามี
เมื่อก่อนมีขายอยู่ อ๋อ เมื่อก่อนเขาขายเสื้อผ้าขายอะไรเนี่ย อ๋อเหรอ
ภูสีฟ้า
อ๋อ เมื่อก่อนหนู เอารถมาจอดตรงนี้แล้วซื้อเสื้อ
กรณีไม่มีรถจอดที่นี่ ได้เดินลงอีกสามสิบสามร้อยเมตร ขักบ่
ห้องน้ำก็ไม่มีแล้วเหรอ
เขาปรับปรุงมั้ง
อ๋อ
เขาคงปรับปรุง
เขาจะปรับปรุงใหม่
ปรับปรุงไหม
น้ำทำไม
ปรับปรุงไหม
แต่ก่อนเนี่ย มันจะมีห้องแถวนี้แถวเนี่ยขอขายของอ่ะ
โอ้แฉะ
ผมน้อยก็เขาก็ขายกันเขาแปลงอยู่
อ๋อ เนี่ยมันจะมี ที่เขาเป็นป้ายผู้ชี้ฟ้าไว้เนี่ยเนี่ย มันจะเนี่ย
กลับหัวเป็นหาง
ไปไปกลับหัวน่ะ
ขึ้นนี่กัน
ยายไปห้องน้ำไหม
จะขึ้นนี่ขึ้นนี่เลยจะกะ
ขึ้นนี่ค่ะ
ไปไหน
ไปห้องน้ำป่ะ
อ๋อ
ยายไม่ขึ้นเหรอไม่ไปยายห้องน้ำเหรอ
อ๋อเดี๋ยวจับให้ก่อนโอ้แม่กูหลุด จับซื่อๆเดี๋ยวเขาทำไว้นะทำไว้แล้วนะ เดี๋ยวยิงนะทำไว้แล้วทำไว้แล้ว ไม่ต้องเอามันเป็นสายแล้วนะ
เยอะไหม แปดพันกว่า
เออถ้ามันลงพื้นอย่างนี้มันก็พอนั่นดอกเนาะ
มีไม่ถึง ในบัญชี ของใครอ่ะ
มันนั่งกินข้าวตรงนี้
อืม
บ่ค่อยบ่กิน
บอกให้กิน
ไม่กิน